สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแกมสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ จะว่าหลอกหาหยังว่าหันก็ไปลักบักฮุ่งเพิ่น มามีแต่แนวอยากได้
หายังบ่ทัน
มีแต่แนวลัก
เอาตัวนี้ไปรถ
เออลักเอาต้นนี้ไปเลยนั่นตั้งต้นตั้งเงานั่น
ที่รักที่รักอีพอมาขึ้นไป
เออ โอ้มันไปล้างหน้าแล้วว่ะ
เสร็จหนาวนะเพราะว่ามันคือจังหูดังหลอกนี่แหละ ก็เลยเสร็จออกก็ยังดังหลอกเขาแล้ว
<laughs> มึงอย่ามาคือเถอะ
เฮ้ยนั่นแหละ
<laughs> นั่นมึงเบิ่งสภาพลูกพี่
อืม โด
เออก็เข้าใจอยู่ว่ากันแดดดี
โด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 
ดวงมันบ่ฮู้จักแม่เลยว่า
อุ้ยเร็วๆ ป้าไอ้ห่อไปนี่ ห่อไป
เอ้า ห่อไปนี่พะนะ
ฮะ เอาไง
ของกูมึงห้ามห่อ
ต้องหันร้อยห้อยังหันไปยังหันแล้วไปวัด
ไปลักบักฮุ่งเพิ่นเบิ่ง
ห้อยยังว่ามีเจ็บมาหันจักห้อย บอกท่านจากเขามันจะจักร้อยห้อยยังไปวันแล้วยิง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 เดี๋ยวมันเอ้ยเสียงยังไปลังรถไหน
ไปลักกกบักฮุ่ ง
มันมาเด้อมันมาเด้อนะ เออ
สั่ง แต่กันไม่ได้แล้วมันเฮ็ดบักอย่างหลาย
ใช่เรากำลังกินอยู่
อันนี้ขม ย่านยากเมียด่าก็เลยบ่เอามา
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
มันเฮ็ดเพาะฝ่าย
เช้านี้ที่บ้านพระเอก
จานละ 50 บาทมา
ให้พ่อหนังโอ้ย300บ่อยู่แล้วมึงทำ
ป้าอันกลมๆกับหัวบ่
อืม
อันนี้พอฝ่ายบ่แม่นพอหนัง
เออ งามเด้ยังไง
อืม ก็แล้วใส่
โอ้หมดแดงหมดแดง
เฮ็ดพอหนังแซ่บกว่า
หมดแดงขอหมดแดงขอ
หมดแล้ว
เฮ้ยตายตายครับเป็นพี่น้องพี่น้องสมิกันเด้อพี่น้องเด้อ
หมดแล้วต่อ
โอ้
มึงอย่าเพิ่งมากินน้ำกูแล้วมึงไปหาหลางมึงอย่างใหม่ก็เรียกกู
เอาหมดแดงขอนี่ก่อน เอาเป็นยังวะ เก่งขาสั่นอยู่
โอ้
โอ้
แซ่บช็อก
โอ้
เอ้ย
ไปนอนพระเอกเจ้าหันบ่าย 3เขามีนัดไปอันสวนหมกไฟโอ้
ยิงแกงให้ตาย
สวนทุเรียน
สถานการณ์ฉุกเฉินนี่วะ
สวนทุเรียนบอก
ไปยืนยวนทางเลยบ้าง
งั้น อันอยู่อันนู้นอะไรมันใกล้ๆบ้านเขาเนาะ
หมดแดง
ใกล้กัน
เศร้าไหม
ฮะ10 กิโลนึงบ่บ้านเฮาสิไปบ้านระเวียงบ่
เศร้าไหมฮะไหนพี่น้องมึงกันนะ
อันนี้ บุญบั้งไฟเป็นบ่เนี่ย
เจ้าเป็นยัง
อืม
แทบช็อก ขึ้นใส่บ่ขึ้น เอา เอา เฮ็ดพอขึ้นหูดังอ่ะล่ะ ว่ามันสิออกหูดังเด้อนี่
เศร้าหัวมันผัก
เออ เออ
สถานการณ์ฉุกเฉินมันไปตรวจส่งวัดกันหามัน
จะคำชิมเลยนะ
โอ้ยอีผากเอ้ย
โอ้ ย สวยเนาะ
หมดแต่มันซัว เออ
ตัวการทำบ่หลังเนาะ
บูจักหนัง
เป็นลมแล้ว
อีหลี
หมดแต่เป็นลมแล้ว
ก็ยิกหัวมันแล้วมัน
อีหลี มันบ่ได้อันนี้กัดหัวดากมันตอด
คือเสียไปเยอะ
แซ่บก็ให้กินกูบ่ให้ห่อ
ซื้อมาจากบ้านเนี่ย
มึงบอก
ซื้อมา200
มึงก็บอกนะกูขักเนาะเอ่ยเนาะ
บ่มีเฮ็ดพอหนังติ
บ่บ่มีอะ
บ่
ไปไป
ไปแล้วครับพี่น้อง
เอาสิเมื่อเลยบ่บ่
เอา
รัก
ได้จังได๋ว่าเดี๋ยวครบคลิป
รัก
คือบ่
อยู่อะ
ของมึง
นอนอยู่หั่น
ครับแล้วครับแม่
<laughs> เดี๋ยวเราไปเฮ็ดอีหยังมา
ขอบคุณหลายๆครับ
รัก
เบิ่งเสียเรา
เจ้าของแซ่บอะไรไปกลับเราเด้อบ่เนี่ย
รักของมึง
ไปกับเบาอีกบ่
ไปครับบ่
อ๋อ
ก็ใหญ่ไปแล้ว
เบาอีกบ่พาไปตายกูขี่เลยอีกบ่
แม่นมื้อนี้นี่ภารกิจคือแบบ
รอไปบ่
ย่านเป็นภารกิจยางออมเย็นนี่ก็ล่ะยางออมเย็นตัดผักชีผักขี้เหล็ก
<laughs> มึง
แล้วก็
ก็ฮู้ว่าเราหล่อมึงก็ยังมาอยู่
โอ้ย
ก่อนนอน
มันก็ซัวพ่อมันเนาะ
ก่อนนอนไปหยอดอีมาเลย ยืดตื่นขึ้นมาจูบปากกันอยู่ก่อน
โอ้เดี๋ยว
ผู้บัน
หมู่บักกันนายอ
หยอหนักเงาละมูเงาละงานหยออีกครึ่งด้วยกันที่มัน
ดี
กับเขาไปแล้วครับไปโชคดีเจอกันพรุ่งนี้
ไป
พี่น้องเบิ้งคลิปนี้แล้วเบิ้งมือพยากันใส่
ไปครับแซ่บครับแซ่บ
อีหลีแทบ
โอ้
ครับมากิน
ช็อก
ย
ได้เลย
ก็เกิดพักแล้ว
เออ
ไปสวนทุเรียนเดียว
บ่ไปนับติ ไปเบิ่งสวนบั้งไฟ <laughs> ที่ว่าสวนบั้งไฟอีหยัง
แกงครับพี่นะครับ
เขาก็มาสดต่อ
อันนี้นะโอ้โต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  นี่เป็นไฮไลท์ครับ แกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำเอาเจาะ
อืม
โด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 
หมู่บ้าน หมู่บ้านเขาเจ้าซื้อเห็ดบด มาให้พ่อใหญ่แหลม
เออเป็นตะแสบด้วย
อืม แล้วก็เลยว่าเอ้าซื้อเห็ดบดมาให้ลูกลิงสดแล้วมันเป็นลูกลิงแหมแล้วเป็นพ่อลิง <laughs> โอ้ยบอกดูแม่ เฟีย
โอ้ยแม่ง
แมงหมี่แมงวัน นี่เอ้า โอ้ยบ่ทันได้ครบอยู่กับพากันเรียนนี่ มันหายแท้ เพียหน่วยใหญ่ๆ ครับ ก็เอาอย่างละนิดละหน่อยมาแกงใส่กันเนาะ อืม
โอ้ยทายลงถือขวดเบียร์เขาจะไหว
อืม
แก้วเบียร์นี่
บ่เป็นหยังดอก
พอแล้วบ่แม่นจะแก้วเบียร์เนาะทายว่าตาปื้อทายอย่างนี้เขาสิว่าเลย
บ่ปิด
บ่เหลือดอก
นอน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 
เดี๋ยวเขาตัดไปลง
จั่งใดยังบ่ขึ้นไปนอนเทิงเรือน
เขาสิว่าเออตาปื้อไปเลย
เอาไปอยู่ซั่น มากินข้าวใจคลิปแล้วก็หนีเมื่อแหม ว่าดีแต่ว่า เอาไปเลยล่ะ
บ่นอนเราถ่ายคลิปอยู่ นั่นครับบ่นอนเหรอ
บ่พุ่นเจ้าเครื่องนึงรวยไปนี่แล้วอยากไปพุ่น เบิดมื้อแล้วเรามื้อนี้ ไปได้สองคลิปก็สิไปหานอน ไปใส่สวนทุเรียน ลูกน้ำไหวบ่บุล่ะ จักโมงหรือบ่8 โมง 8 โมงกว่าๆว้าว แซ่บบ่ครับ ปาดเขา สามปันแล้ว
นี่ต้นนี้ง่าย
สาวน้อยป้าแป้งเตียงให้หยังภาษาลิกา
ที่ชื่อเพื่อนปลูกที่บ้าน
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ไปกินกัน